คณะรัฐมนตรีแพทองธารหนึ่งหรืออิงหนึ่งหรือเขาเรียกว่าคอรมอหนูอิงลูกสาวคุณทักษิณนะครับนะพ่อเป็นไม่ได้เพราะอะไร เคยติดคุกติดตารางมาก่อนเป็นไม่ได้ก็ให้ลูกเป็นชาดา นะพ่อเคยมีคดงคดีจ้างวานฆ่าหรืออะไรก็ไม่รู้แล้วก็ศาลยกฟ้องแล้วกลัวจะมีปัญหาเรื่องอ่าอ่าเขาเรียกอะไรจริยธรรมนะครับเรื่องความซื่อสัตย์ก็ให้ลูกสาวเป็นนะครับแล้วมีใครครับสสแปดริ้วกลุ่มคุณธรรมนัส นะครับคุณอรรถกรหรืออะไรก็จำไม่ได้แล้วอันนั้นก็ให้พ่อเป็นนะครับคุณธรรมนัสเคยมีคดีติดคุกติดตารางในออสเตรเลียเกี่ยวกับเรื่อง นะส่งออกแป้งกลัวจะมีปัญหาเรื่อง ฝ่าฝืนจริยธรรมไม่ซื่อสัตย์สุจริตก็ส่งน้องชายเป็นนะครับนะ นะก็หลายๆคนก็ส่งลูกเป็นบ้างหลานเป็นบ้าง บุตรบุญธรรมบ้างคุณสุเทพก็ส่ง บุตรบุญธรรมมั้ง รู้สึกจะคุณอะไรเอกนัฏพร้อมพันธ์หรือไงอ่ะ นะน่าจะเป็นบุตรบุญธรรมคุณสุเทพนะกปปสอ่ะอันนั้นก็คุณสุเทพก็เป็นไม่ได้นะครับ ก็รัฐบาล ชุดนี้ได้ฉายาว่าครม.ครอบครัว นะ Family Cap Cabinet ก็หมายความว่าเวลาตรวจคุณสมบัติเนี่ย ไอคนที่ จะเป็นรัฐมนตรีจริงๆเนี่ยคุณสมบัติแม่ง มีความเสี่ยงความเสียวก็เป็นไม่ได้ ก็ต้องเอาลูกเอาหลานเอาเมียเอาบุตรบุญธรรมเอาอะไรต่างๆเอาพ่อมามาเป็นแทน แต่คนที่เป็นจริงๆเนี่ยคือคนที่อยู่เบื้องหลังหรือเปล่าเช่นคุณทักษิณเป็นนายกตัวจริงลูกสาวอิงมาเป็นนายกหรือเปล่าเนี่ยสังคมเขาก็มีมองกันแบบนั้นอ่ะผมก็เชื่อว่าคุณทักษิณเป็นนายกตัวจริงนะ เป็นความเชื่อของกูส่วนตัวนะกูไม่ได้ไปโน้มน้าวใครหรอกแต่กูเชื่อว่า ทักษิณคิดทุกอย่าง นะเป็นคนคิดทุกอย่างในการบริหารประเทศและอิงทำนะผมก็เชื่อว่านายกของเราคือนายกทักษิณส่วนอิงก็แค่ผมมองนะส่วนตัวนะกูมองว่าเป็นแค่หุ่นเชิดร่างทรง อันนี้เป็นความคิดของกูคนเดียวนะไม่ได้เกี่ยวอะไรใครคนอื่นนะอันนี้ก็ฝากพี่น้องประชาชนนี่เป็นความเชื่อของกูอ่ะ กูจะเชื่อแบบนี้ นะกูเชื่อแบบนี้พี่น้องประชาชนไม่รู้จะเชื่อเหมือนเหมือนกูหรือเปล่าก็ไม่รู้อะนะครับส่วนคุณชาดาแกก็อยากจะเป็นแต่ว่าเป็นไปเดี๋ยวแม่งก็มีปัญหาด้านจริยธรรมหรือเปล่าเคยโดนคดีจ้างวานฆ่าหรืออะไรอ่ะแล้วก็ศาลยกฟ้องนะก็ถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วตามรัฐธรรมนูญนะ นะ แต่แกก็ดูแล้วเสียวๆหรือเปล่านะบางคนบอกว่า ชาดาไม่อยากเป็น เพราะเป็นห่วงอุ๊งอิ๊งผมว่าไม่ใช่หรอกชาดาห่วงอนุทินนั่นเองเพราะอนุทินเป็นคนเสนอ เสนอชาดาไปเป็นรัฐมนตรีเกิดสมมุติว่า มีปัญหาเรื่องจริยธรรมขึ้นมาก็ซวยแต่ว่าที่ผ่านมาอนุทินก็เสนอชาดาไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นก็ฝากคุณเรืองไกรดิ ลองไปยื่นตรวจสอบซิว่าเอ้าคราวที่แล้วอนุทินก็เสนอชาดาไปเป็นรัฐมนตรีไปแล้วนี่ ฮะต้องต้องส่งศาลรัฐธรรมนูญไหม ว่าการที่อนุทินเนี่ยเสนอชาดาเนี่ยผิดจริยธรรมหรือเปล่าแหมนะมันเสียวอยู่เหมือนกันนะ เออเพราะคราวที่แล้วเศรษฐาไปแต่งตั้งใคร ทนายถุงขนมไปก็หลุดจากเก้าอี้ไปแล้วนะครับแล้วคราวที่แล้วเศรษฐาก็ไปแต่งตั้งธรรมนัสไปแล้วนะครับและลุงป้อมก็ไปเสนอธรรมนัสไปเป็นรัฐมนตรีคราวที่แล้วอะอย่างนี้ลุงลุงป้อมจะโดนพ้นจากตำแหน่งหรือเปล่ายุบพรรคไหมนะอันนี้ก็น่าคิดนะเพราะว่าปัญหาเรื่องผิดจริยธรรมเนี่ยของนักการเมืองเนี่ยแม่งตีความได้กว้าง อะไรที่ดูแล้วแม่งไม่เข้าท่าเข้าทางเนี่ยมันมีปัญหาเสี่ยงหมด นะครับเพราะนั้นคณะรัฐมนตรีชุดนี้นะครับ เราอยากเราอยากเขาไม่ต้องพิจารณาความรู้ความสามารถในการบริหาร ในการบริหารประเทศเขาดูจากว่าอ่าหนูเป็นลูกใคร อ่านะครับอ่าหนูเป็นลูกทักษิณก็อ้าวเป็นนายกได้อ่าหนูเป็นหนูเป็นน้องชายใครผู้กองธรรมนัสอ้าวเป็นรัฐมนตรีได้ อ่าอ่าคุณเป็นใครลุงเป็นใครครับอ๋อเป็นพ่อสสแปดริ้วอ้าวเป็นได้นะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งอ่าอ่าหนูเป็นลูกใครครับลูกสาวพี่ชาดาอ้าวเชิญเลยครับ นะนะครับคือเดี๋ยวนี้เอ่อการแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีชุดนี้เป็นระบบอุปถัมภ์ คือเป็นระบบแบบครอบครัวพ่อเป็นไม่ได้ก็เอาลูกมาเป็นนายกนะอ่าเอาเอาลูกมาเป็นรัฐมนตรีอันนี้ลูกเป็นไม่ได้ก็เอาพ่อมาเป็น นะก็แบ่งกันไปแบ่งกันมานะครับก็มันก็เป็นสมบัติของตระกูลแต่ละตระกูลไป ก็ อยากจะบอกว่าอะไรสงสารประเทศไทย กูอยากจะบอกว่าสงสารประเทศไทยคนที่มาเป็นรัฐมนตรีคนที่เป็นนายก เป็นพวกเด็กฝึกงานไม่มีประสบการณ์ นะเป็นแค่ร่างฟงของคนในครอบครัวกูบอกตรงว่าสงสารประเทศไทย นะคือต่อไปเนี่ยใครจะเป็นนายกเป็นรัฐมนตรีแม่งไม่ไม่ต้องไปตรวจสอบอะไรหรอกนะแค่ดูว่าแม่งลูกใครตระกูลชินวัตรหรือเปล่าอะไรแค่นี้พอแล้ว คือสงสารประเทศไทยเนี่ยเพราะการพัฒนาประเทศเนี่ย คนที่เป็นนายกมันต้องเป็นผู้นำไม่ใช่เป็นนอมินี นะครับอันนี้คือหลักสากลทั่วโลกเลยต้องเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถจริงๆไม่ใช่ว่ามีอะไรอ่าปรึกษาพ่อก่อนอ่าเดี๋ยวหนูปรึกษาพ่อก่อนอย่างนี้มันก็ไม่ได้นะ เพราะคนเป็นรัฐมนตรีเนี่ยเป็นนายกเนี่ยมันมันทั้งทั้งนายกรัฐมนตรีมันต้องมีความรู้ความสามารถอันนี้เป็นความเห็นของผมนะแล้วก็เป็นหลักการในระบอบประชาธิปไตยทั่วโลกมันต้องเป็นคนเก่ง มีประสบการณ์มีความรู้ความสามารถไม่ใช่ว่าอ๋อหนูลูกพ่อรู้ไหมหนูเป็นใครเป็นเพราะพ่ออะไรเงี้ยมันก็จะไม่ work นะอืมนะ ก็พี่เดก็ให้ความรู้กันเต็มเหนียวนะอืม อืม มีอะไรบ้างครับเออสบายสบายนะครับ เออนะว่ากันไปครับ เป็นไงครับอืม หญิงอายุหกสิบห้าโดนหลอกลงทุนมิจฉาชีพพาไปกดเงินถึงธนาคารศูนย์ไปหกแสนเนี่ยไม่ใช่ เอฟ ซี พี่เด เอฟ ซี พี่เดแม่งต้องตลาดอย่าไปหลงเชื่อเขานะ อืมนะครับ อย่าหลงเชื่อคนง่ายนะครับ นะครับเนี่ยหลงเชื่อคนง่ายเนี่ยมันอย่าไปเชื่อคนนะฟังรายการพี่เดย์แล้วเชื่อคนยากหน่อยอย่าไว้ใจคนง่ายอืม อืม อืม นะครับธรรมนัสยื่นลาออกจากกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐแล้วไปนั่งอยู่ตรงบริเวณที่นั่งประชุมสภาของพรรคเพื่อไทยแล้วนะครับลาออกทั้งหมดหกคนประกอบไปด้วยผู้กองธรรมนัสไผ่ลิก อรรถกรนะครับสสแปดริ้วบุญยิ่ง นะบุญสิงห์นะครับสัมพันธ์ นะยื่นใบลาออกกรรมการแล้วก่อนมีการประชุมใหญ่ นะครับนะนะครับนะครับแล้วก็ไปนั่งที่ของพรรคเพื่อไทยจริงๆกฎหมายของพรรคการเมืองเขาห้ามสสลาออกจากพรรคนะถ้าลาออกปุ๊บสิ้นสภาพ ผมก็อยากจะให้พรรคพลังประชารัฐเนี่ยลองไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญนี้การที่เขา ไปสนับสนุนพรรคเพื่อไทยทั้งๆที่พรรคพลังประชารัฐก็ไม่ได้สนับสนุนพรรคเพื่อไทยแล้ว นะครับไม่ได้สนับสนุนรัฐบาล แล้วสส ไปสนับสนุนรัฐบาลเนี่ย ถือว่า ลาออกจากความเป็นสมาชิกหรือยัง นะ และก็มีปัญหาเรื่องจริยธรรมหรือไม่ลองลองลุงป้อมลองไปปรึกษาเรืองไกรดูนะว่ามันยื่นศาลรัฐธรรมนูญได้ไหมเพราะว่าอะไรเพราะในเมื่อเขาพูดชัดเจนเลยว่าเขาไม่เกี่ยวข้องกับ พรรคพลังประชารัฐแล้วผู้กองเนี่ยให้สัมภาษณ์นะไม่เกี่ยวข้องกับพรรคพลังประชารัฐแล้วผมไม่เกี่ยวแล้วไม่ได้ยุ่งเกี่ยวไม่ได้เข้าไปแล้ว นะนะครับแล้วก็ไปนั่งอยู่ทางพรรคเพื่อไทยแล้วอย่างนี้ถือว่า ผิดจริยธรรมร้ายแรงหรือไม่หรือถือว่าสิ้นสภาพไหม น่าจะส่งตีความไปยัง ปปชหรือว่าศาลรัฐธรรมนูญอันนี้มันก็น่าคิดนะ นะครับนะ มันเป็นเรื่องที่น่าคิดนะผมว่ามันมันน่าคิดนะ